สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้มาพบกันด้วยนิทานเรื่องที่สิบสาม พราหมณ์ชื่อหริสวามินผู้อาภัพ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดาที่ท่านได้แปลจากเวตาลปัญจวิงสติ นิทานเรื่องที่สิบสาม พราหมณ์ชื่อหริสวามินผู้อาภัพ สำหรับในบทนี้มีคำศัพท์อยู่ดังนี้ครับ คำว่านกจากพรากคือชื่อนกชนิดหนึ่งเป็ดแดงหรือเป็ดพราหมณ์ก็เรียก เป็นนกที่หากินตอนกลางคืน ตัวผู้กับตัวเมียอยู่คนละฝั่งแม่น้ำ ส่งเสียงร้องหากันตลอดทั้งคืน ถึงเวลาเช้าจึงได้กลับคืนรังพบกันอีกครั้งหนึ่ง คำว่าฤดูคริสมะ หมายถึงฤดูร้อน และวสันตฤดู หมายถึงฤดูใบไม้ผลิ เมื่อพระราชาตรีวิกรมเสนเสด็จกลับมาเอาเวตาลคืนไปแล้ว ก็เสด็จต่อไปตามเส้นทางเดิม ระหว่างเวตาลผู้นั่งอยู่บนบ่าก็เริ่มขยับตัวและพูดขึ้นว่า การเดินทางเป็นเรื่องน่าเบื่ออย่างหนึ่ง ข้าจึงคิดจะแก้เบื่อโดยเล่านิทานถวายอีกเรื่องหนึ่งพระองค์น่าจะทรงฟังไว้บ้าง เรื่องมีมาว่าดังนี้ มีนครใหญ่แห่งหนึ่งชื่อวาราณสี เป็นที่ประทับของพระศิวะบนโลกนี้ ในนครนี้มีพราหมณ์ผู้หนึ่งชื่อว่า เทวสวามินอาศัยอยู่เป็นผู้ที่พระราชาเคารพนับถือมาก พราหมณ์เศรษฐีผู้นี้มีลูกชายคนหนึ่งชื่อหริสวามิน ตัวหริสวามินเองเป็นผู้มีโชคเพราะภรรยามีความงามเป็นเลิศ ชื่อลาวัญยดี ข้าคิดว่าพระผู้เป็นเจ้าคงจะทรงสร้างนางขึ้นมาภายหลังจากทรงสร้างนางติโลตมาพร้อมๆกับนางเทพอัปสรอื่นๆในสวรรค์เป็นแน่ นางจึงงามประเสริฐอย่างหาที่ติมิได้ ราตรีหนึ่งหริสวามินนอนหลับอยู่ในปราสาทพร้อมด้วยนางลาวัญยวดีผู้เป็นที่รัก ในบรรยากาศที่เย็นละไมด้วยแสงจันทร์ ขณะนั้นเองเจ้าชายแห่งวิทยาธรชื่อมัทนะเวกท่องเที่ยวเหาะไปในอากาศ และเห็นนางลาวัญยวดีนอนแนบข้างสวามีของนางบนเตียง มีพัตราภรณ์อันเลื่อนหลุดโดยไม่รู้ตัว เปิดเผยให้เห็นร่างงามอรชร และขาอันกลมเรียวสมส่วน หัวใจของวิทยาธรหนุ่มก็วาบหวานหลงไหลในตัวนางอย่างสุดระงับ และเพราะความคลั่งไคล้ด้วยแรงเสน่หา วิทยาธรจึงโฉบลงอุ้มนางพาเหาะไปในอากาศทันที ฝ่ายหริสวามินรู้สึกตัวตื่นขึ้นมองไม่เห็นภรรยาก็ตกใจลุกขึ้นมองหาโดยรอบก็มิได้พบ รำพันด้วยความตระหนกว่านี่มันอะไรกันนางหายไปไหน นางล้อข้าเล่นหรือแกล้งซ่อนตัวกันแน่ ชายหนุ่มเที่ยวตามหานางตลอดคืนทั่วทุกหนทุกแห่ง ไม่เว้นแม้แต่บนหลังคาปราสาทและในสวน เมื่อหาจนสิ้นปัญญาแล้วแต่มิได้พบก็มีความเศร้าโศกยิ่งนักทรุดลงนั่งอย่างอ่อนแรงทอดอาลัยตายอยากคร่ำครวญว่า อนิจจาเอ๋ยเจ้าผู้มีพักดังจันทรมณฑล ยอดดวงใจของข้า เจ้าผู้ผ่องละมุนดังแสงสติธร ก็ดวงจันทร์นั้นอิจฉาความงามของเจ้าหรือไฉน จึงพรากนางไปเสียจากข้า โอ้เจ้าช่างโหดร้ายเสียเหลือเกิน เจ้าลวงข้าให้หลงไหลในความงามของเจ้า แล้วไฉนจึงเสียบแทงข้าด้วยศรอาบยาพิษของเจ้า ทำให้ใจข้าต้องร้อนรนกระวนกระวายถึงเพียงนี้ เจ้าเอายอดดวงใจของข้าไปซ่อนไว้ที่ไหนกันเล่า เมื่อหริสวามินคร่ำครวญมิหยุดหย่อนด้วยหัวใจแทบแตกสลายนี้ ราตรีอันยาวนานก็ผ่านไป และแสงอุษาก็เริ่มฉายจับท้องฟ้าเป็นสัญญาณว่าราตรีนั้นสิ้นแล้ว เขาและนางคงจะต้องแยกกันแน่นอนไม่เหมือนนกจากพรากที่จากกันตลอดคืนแต่ได้พบคู่ของมันอีกเมื่อสิ้นราตรี ก็เขาเล่าราตรีที่สิ้นสุดลงจะมีความหมายอะไร พราหมณ์หนุ่มผู้ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟเสน่หายังพร่ำเพ้อถึงนางมิขาดปาก แม้บรรดาญาติพี่น้องจะปลอบโยนด้วยประการใดๆก็ไร้ประโยชน์หริสวามินผู้เพ้อคลั่งเที่ยวกระเซาะกระเซิงหานาง ทางโน้นและทางนี้ปากก็คร่ำครวญว่า นางเคยยืนตรงนี้นางเคยสะสนานในที่นี้ นี่ก็เป็นที่ที่นางแต่งตัวและที่ตรงนี้นางก็เคยสวนสันหันษาด้วยความชื่นบานยามที่นางอยู่กับข้าโธ่เอ๋ยนางหนีข้าไปไหนเล่า บรรดาญาติสนิทมิตรสหายแลเห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันเป็นห่วงจึงกล่าวเตือนว่า จะตีโพยตีพายไปทำไมนางยังไม่ตายหรอก เจ้าอย่าคิดฆ่าตัวตายเลย ถ้าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เจ้าก็คงจะได้พบนางอีก ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทำใจดีๆไว้เถอะ ค่อยค้นหานางต่อไป ในโลกนี้คนที่ตั้งใจจริงเท่านั้นที่จะได้สิ่งอันพึงปรารถนา เมื่อหริสวามินได้ยินญาติสนิทมิตรสหายกล่าวดังนั้น ก็ค่อยมีกำลังใจขึ้น คิดจะอยู่สู้โลกต่อไป เพื่อจะได้ติดตามหานางอันเป็นสุดที่รัก ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดกล่าวแก่ตนเองว่า ข้าจะบริจาคทุกๆสิ่งที่ข้ามีอยู่ให้แก่พราหมณ์ แล้วจะออกจาริกแสวงบุญไปตามตีรถะ เพื่อจะได้ชำระบาปให้สิ้นไป บางทีในระหว่างการธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ข้าอาจจะได้พบสุดที่รักของข้าเข้าสักวันหนึ่ง หลังจากที่ใคร่ครวญตามความคิดนี้อยู่ชั่วครู่หนึ่ง เขาก็ตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะทำตามที่คิดไว้ วันรุ่งขึ้นเขาก็เชิญพราหมณ์มาเลี้ยงอาหารอันประณีต แล้วก็มอบทรัพย์สินบรรดามีให้แก่พราหมณ์จนหมดสิ้น โดยมิได้อะไรใยดีแม้แต่น้อย หลังจากให้ทานเสร็จแล้ว เขาก็ออกเดินทางไปนมัสการสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และชำระสสนานกายตามตีรถะอันมีชื่อเสียงเพื่อขจัดบาปให้สิ้นไป ในระหว่างที่เดินทางเร่ร่อนไปนั้น เขาก็ต้องผจญกับความร้อนอันสาหัสจากแสงอาทิตย์ที่แผดกล้าในฤดูครีสมะอย่างจะเผาผลาญทุกสิ่งให้วอดวายเป็นผุยผง สายลมร้อนที่พัดกันโชกอย่างรุนแรง ส่งเสียงกึกก้องเหมือนเสียงโอดโอยด้วยความเจ็บปวดของคู่รักที่ต้องพรากจากกัน และโหยหากันด้วยหัวใจอันแตกสลาย บรรดาห้วยหนองคลองบึงที่แลเห็นต่างก็เหือดแห้งเพราะแสงอันแรงร้อนของดวงอาทิตย์แผดเผาจนเหลือแต่โคลน และบรรดาต้นไม้ริมทางก็ยืนต้นเหี่ยวเฉาเหมือนจะไว้อาลัยต่อวสันตฤดูที่จากไป หริสวามินเดินโซเซอย่างอ่อนแรงเพราะความร้อน ความหิวและความกระหายน้ำมาตามทางที่ผ่านมา ที่มิได้เจอผู้คนแม้แต่คนเดียว ในที่สุดก่อนจะหมดแรง เขาก็แลเห็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ข้างหน้า เมื่อมาถึงก็ได้พบกับพราหมณ์ผู้หนึ่ง ชื่อปัทมนาภกำลังทำพิธียัชยะสังเวยเทพอยู่ เมื่อแลเห็นพวกพราหมณ์กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ในบ้านของตน หริสวามินก็เดินเข้าไปใกล้ เขาก็เข้าไปยืนเกาะเสาประตูบ้านด้วยความอ่อนแรง ขณะนั้นนางพรามณีผู้เป็นภรรยาของปัทมนาภและเห็นเขายืนเกาะเสาแน่วนิ่งไม่ไหวติงก็บังเกิดความสงสาร รำพึงแต่ตัวเองว่า อนิจจาเอ๋ย ความหิวนี้เป็นทุกข์จริงหนอ ใครจะช่วยบรรเทาได้บ้าง ดูสิ ที่ประตูนี้มีคนอดโซคนหนึ่งมายืนเกาะอยู่ดูท่าจะเป็นคฤหัสถ์เป็นแน่ ดูเขาสิยืนก้มหน้าด้วยความอับอายชะรอยจะเป็นนักเดินทางไกลแน่เทียวท่าทางหิวโหยโรยแรงเหมือนอดอาหารมานานน่าสังเวชนักเราควรจะให้อาหารแก่เขาบ้าง เมื่อคิดดังนี้แล้วนางพรามณีผู้มีใจเมตตาก็เข้าไปในบ้านเอาอาหารใส่ชามมาจนเต็ม คือข้าวที่ต้มด้วยน้ำนมพร้อมด้วยเนยใสและน้ำตาล นางยื่นชามข้าวให้แก่เขาและกล่าวว่าเอานี่เอาไปกินสิไปนั่งกินริมบึงนั่นแหละเพราะที่นี่ไม่เหมาะที่เจ้าจะมานั่งกิน เพราะพราหมณ์เขากำลังกินอาหารกันอยู่หริสวามินแลเห็นก็ดีใจรับชามอาหารมาจากนางและกล่าวว่า ข้าจะทำตามท่านว่า แล้วก็เดินไปหาที่นั่งใต้ต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำไม่ห่างไกลจากที่นั้น จัดการล้างมือล้างเท้าและบ้วนปากจนสะอาด หลังจากนั้นก็นั่งลงบริโภคอาหารด้วยใจยินดี ขณะนั้นมีเหยี่ยวตัวหนึ่งคาบงูด้วยปากและจับไว้แน่นด้วยกรงเล็บ พาบินมาเกาะอยู่บนกิ่งไม้ต้นนั้น ปรากฏว่างูตัวนั้นตายแล้วและมีน้ำลายปนพิษไหลหยดลงมาในชามข้าวของหริสวามินซึ่งวางอยู่ใต้ต้นไม้พอดี พราหมณ์หนุ่มไม่ทันสังเกตเพราะกำลังหิวจัด ก็กินข้าวจนหมดชาม พิษงูก็ซาบซ่านเข้าสู่ร่าง ได้รับความเจ็บปวดทรมานเป็นอันมาก จึงร้องขึ้นด้วยความตกใจว่าอาโหโชคชะตาของมนุษย์นี่หนอเวลาเคราะห์หามยามร้ายอะไรอะไรก็หนีไปหมดดูแต่ในชามนี้สิ แม้แต่จะปรุงแต่งด้วยของดีเลิศคือน้ำนมน้ำตาลและเนยใสก็ยังมาเปลี่ยนเป็นยาพิษไปได้ กล่าวดังนั้นแล้วชายหนุ่มก็กัดฟันลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซไปที่บ้านพราหมณ์ด้วยความลำบากแสนสาหัส และเห็นนางพราหมณ์ผู้ให้อาหารกำลังนั่งอยู่ที่นั้นก็กล่าวแก่นางว่า เมื่อตะกี้ข้ากินข้าวของนางเข้าไปปรากฏว่ามียาพิษปนอยู่ข้าคงจะตายแน่ช่วยตามหาหมอมารักษาข้าด้วยเร็วๆนะขืนชักช้าข้าตายลงบาปจะตกแก่เจ้าเพราะเจ้าทำให้พราหมณ์ถึงแก่ความตาย พอจบคำพูดยังมิทันจะแก้ไขประการใดหริสวามินทนพิษร้ายไม่ไหวก็ขาดใจตาย ทำให้นางพรามณีตกใจแทบสิ้นสติ ฝ่ายพราหมณ์ปุโรหิตผู้เป็นสามีของนางเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนั้นก็โกรธจึงขับไล่นางออกจากบ้านทั้งๆที่นางเป็นคนบริสุทธิ์และมีใจเมตตากรุณานางถูกกล่าวโทษด้วยไร้ความผิดเช่นนั้น ก็มีความเสียใจมาก เมื่อรู้ว่านางมิได้ทำบาปแม้แต่น้อย แต่ต้องมารับโทษจึงเดินไปยังท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อชำระล้างบาปของตน ปัญหาของเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ก็คือ ในบุคคลทั้งสี่ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้คือเหยี่ยว งู และพราหมณ์สามีภรรยาทั้งสองนั้น ใครเป็นผู้ผิด ในกรณีการตายของหริสวามิน เรื่องนี้ยังหาได้มีการเฉลยปัญหาไม่ เวตาลจึงกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระราชาตรีวิกรมเสนโปรดตอบข้าว่าใครเป็นคนผิดในกรณีนี้ ถ้าพระองค์ไม่ทรงตอบ ก็ขอให้ตระหนักว่าคำสาปอันใดจะเกิดแก่พระองค์ เมื่อพระราชาได้ฟังเวตาลทูลบังคับให้ตอบดังนั้น ก็ทรงเฉลยว่า ในเรื่องนี้จะว่าไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีผู้ผิดเลย แน่ละสำหรับงูนั้นมันตายสนิทมาก่อน จะทำผิดได้อย่างไร ถึงแม้เหยี่ยวจะคาบมันมาที่นั่นก็ตาม ส่วนเหยี่ยวนั้นเล่า มันคาบเหยื่อของมันมาเพื่อจะกินเป็นอาหาร มันจะทำผิดอะไรเล่า ขณะเดียวกัน สองพราหมณ์ผัวเมียก็ไม่ผิด เพราะเขาเป็นผู้ชอบธรรม คนหนึ่งให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์ อีกคนหนึ่งก็ทำถูกจารีต อะไรผิดอะไรบาปก็ว่ากันไปตามกฎเกณฑ์แห่งศาสนา เพราะฉะนั้นเขาย่อมไม่ผิด ตกลงไม่มีใครผิดในกรณีนี้ ตรงกันข้าม ข้ากลับมีความคิดว่า ธรรมดายาพิษไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับใคร ก็เป็นอันตรายแก่ชีวิตทั้งสิ้น ไม่เลือกว่าพราหมณ์หรือคนวรรณะอื่น ใครเล่าจะโง่เขลาถึงกับจะคิดเลยเถิด หาความผิดในความไม่ผิดได้เล่า พอพระราชาตรัสดังนี้ เวตาลก็หัวเราะด้วยความชอบใจ พระจากอังสาของพระราชาหายแวบไปสู่สำนักของตนโดยทันที และพระราชาก็ต้องย้อนกลับไปลากตัวมันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และขอได้โปรดติดตามนิทานเรื่องที่สิบสี่ นางรัตนวดีบุตรีเศรษฐีผู้หลงรักโจร เป็นตอนต่อไป ด้วยความขอบพระคุณ ขอให้ผู้ที่ติดตามรายการทุกท่าน ประสบแต่โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ